อ่ะนะครับ ไล่สดหลังเลขออกเด้อนะครับ อืม บาง เอฟ ซี ใครสงสัยเอ๊ะหมอรวยมาไล่สดหลังออกนะครับ ไล่สดตอนเลขออกเลยมาเขาเทียนครับ หมอรวยเปลี่ยนไหมนะครับ วันนี้เลขออกทั้งไล่เนาะนะครับ เพราะว่าเคยไล่ตอนก่อนหวยออกมันบ่เขา เปลี่ยนวิธีการใหม่กันนะครับ นะครับ เพราะว่าลองหลายรอบแล้วนะครับไล่สดก้อนเลขออกบ่ยอมเขาครับ เลยเปลี่ยนวิธีการใหม่เนาะเอา มานี่เลขเข้าถึงสิมาไล่นะครับเอาสั่นไปเลยนะ เพื่อหยังเพื่อนะครับแก้เคล็ดอืม แก้เคล็ดนะครับเอามีเขาอีกแล้วนะครับสำหรับนากำผ้าเขานะครับ นากำผ้าเขาอีกแล้วนะครับ อืม นาคำพามาอีกแล้วนะครับ โอ้ผลฟันแก้วพาวเต็มรถนะครับหมอเลยบอกว่าไอ้ฟันไม่เห็นบอกพาวอย่าไปตีน้าอื่นครับตีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า กันแค่หกศูนย์เท่านั้นนะครับแม่นนี่ดีครับสำหรับนางคำพาเนาะ เพิ่นแก้เข่าสามสอบอันนี้นางคำพาแล้วมัก ส่วนตัวหมอรวยหมอรวยบอกเลยว่าหมอรวยมักเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเท่านั้นนะครับแม่นนี่ดีครับเบิ่งครับอืม เต็มเต็มอีกแล้วนะครับสำหรับนางคำพานะครับคนฟันแม่นนะครับแม่นนี่ดีนะครับ อ่านะครับบอกเลยว่า บ่ได้เป็นโตกระสร้างนะบักพร้าวเดี๋ยวบ่ตีเก้าศูนย์ก็คือหกศูนย์เท่านั้นนะครับ มีแค่นี้เนาะนะครับ เอ่อเลขก็มา เต็มเต็มนะครับศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ ก็ได้ครับก็คงจะมีโชคสำหรับเด็กนางผ้าเลขแค่สี่โตนะครับเด็กว่าหลายครูนางผ้าเข้าเข้าอีกแล้วนะครับ เอาอาจารย์สมัยเขาเขาบ่มาเนี่ยนะครับก็มาเบิ่งน้ำกันเนาะ อืมโอ้นาทิตกับเขาเต็มเต็มเพื่อนครับนาทิต เลขทูบนะครับ ขออยู่พุ่มเนาะ จุดทูบแตกเครื่องนะครับสามศูนย์เก้านะครับเต็มเต็มนะครับสามศูนย์เก้านะครับนาทิตประมาณสามเก้าศูนย์ หมอรวยไปเขียนผิดเป็นสามศูนย์เก้านะครับออกศูนย์เก้าของนาทิตนะครับเต็มเต็ม นะครับสำหรับนาทิตเท่านะครับ เขาอีกแล้วนะครับนาทิต เอออาจจะว่าเขาตัวตรงเนาะเขาเลขทูบจุดนะครับ นะครับของนาทิตอาจารย์สมัยเขากับหกศูนย์เก้าศูนย์ครับผู้วิ่งศูนย์ก็คงจะมีโชคกันเนาะ
มีคนถือหลายบ่เอ้ยมีคนเรียกอาจารย์ไหนเขาเนี่ย
กับมีนะครับนาทิตนะ อาจารย์สมัยให้หกศูนย์ออกเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ นาคำผ้านะครับที่เขาเนาะนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
อาจารย์สมัยวิ่งแปดกับศูนย์นะครับ อืม เข้านะครับ ศูนย์นะ เลขกันหกศูนย์นะครับออกเก้าศูนย์นะผู้ใดกลับหัวก็คงมีโชคเนาะสำหรับอาจารย์สมัยกับเขาคือเอาเลขวิ่งเพิ่นแม่นนี่ลีนะครับ สำหรับเลขวิ่งของอาจารย์สมหมายนะครับ อ่าให้หกศูนย์ออกเก้าศูนย์นะครับ อ่ามาเป็นอย่างครับพี่น้องนะครับ มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็ถือว่า ให้พี่น้องพอได้วิ่งศูนย์นะครับ หรือกลับ กลับก็คงจะมีโชคนะครับเนาะอืม นี่นะนาทิตนะครับ จุดถูกเนาะเต็มๆเลย สามศูนย์เก้านะครับนาทิตเท่าสามศูนย์เก้าหมอรวยคิดผิดนะครับอ่าสามศูนย์เก้านะครับทูบนาทิต เข้าเลขทูบนะครับศูนย์เก้าเนาะ อืม สำหรับนาทิตนะครับ ส่วนเก้าสามก็ไปเขาห้าน้อยเขายังคนอยู่ด้วยนะครับ เอานาทิตมันก็ไปหอนห้าน้อยเนาะ อืม นาคำพาเข้าต่อเนื่องครับนาคำพา เนาะฝันเห็นบักพร้าวมาเลยว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเท่านั้นนะครับไอ้ฝันเห็นบักพร้าวเดี๋ยวไปตีตัวอื่นนะครับแม่นนี่ลีนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับมาเต็มเต็มนาคำพา นะครับอืม อ่ะเดี๋ยวหาอาจารย์ท่านอื่นนะครับ อืม อืม พอสายให้ฮะหกหกออกหาหาพี่น้องเอ้ยพอสาย อืม แม่พอดบอกเข้านะครับ อืม อ๋อแสดงว่ามื้อนี้เขาสามคนเด้อนะครับทางช่องเฮา มื้อนี้เขาสามท่านสามอาจารย์เนาะ เอ้ยกองหนามาเลยเขาบ่งามเนอะ <laughs> นะครับอืม เอานะครับมื้อนี้ก็มี นาคำผ้านะครับมี ทิดปอกนะครับแล้วก็อาจารย์สมัย อาจารย์สมัยต้องกลับหัวเด้อนะครับก็ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เขาติดตามเราชมนะครับช่วงนี้นางคำผ้ามาแรกนะครับก็พยายามติดตามนางคำผ้าแน่นะครับกับนาทิตนะครับนาทิตต้องกลับไปหลายน้อยเขาทั้งเล่าเขาทั้งน้อยนะครับก็ ถือว่าให้โชคพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องเฮาก็เรื่อยๆนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณหลายๆ นะครับมีผู้ใด โชคมาน้ำวันอาทิตย์นะครับอืม ไปชมหมาน้ำอาทิตย์แน่ไปชมหมาน้ำ นางกระพ้าเนี่ยครับคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับ น่าจะมีผู้โชคดีนะพี่เนาะสำหรับ ความฝันของอาทิตย์นะครับก็ถือว่า เพิ่นแม่นนะครับอาทิตย์เท่าเนี่ย มาแรงดีช่วงนี้นะครับ นาทิตย์นะครับอืมนาคำพา อาจารย์สมัยครับหกศูนย์ออกเก้าศูนย์เนาะแต่เอาเรียกวิ่งเขาคือเก่านะครับสำหรับอาจารย์สมัย ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์สมัยที่ว่าแบ่งปันทางช่องเฮาก็ เอ่อผู้ใดได้ผู้ใดที่โชคดีก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้กำลังใจทางช่องหน่อยนะครับ อยากสนับสนุนอาจารย์สมัยอยากสนับสนุนอาจารย์ นางคำผ้านะครับหรือผู้ใดก็ได้นะครับ ติดต่อเนาะ รู้อยู่ค่ะคลิปว่าหลายสับสน <laughs> ครับผมขอโทษหลายครับ นะครับ
สาเหตุที่ทุกคนควรพิมพ์ไทยให้ถูก
อ่ะจงมันครับ
เพราะคนอ่านมีสองประเภท
อาจารย์สมหมายหกศูนย์เก้าศูนย์
ประเภทที่หนึ่ง คนที่อ่านแบบไม่ผ่านวรรณยุกต์
สามเก้าศูนย์
เช่น สวัสดีค่ะใช่คุณก๊อฟหรือเปล่าคะ
ดูอยู่แต่คำคลิป
รบกวนติดต่อกลับหน่อยนะคะ
เข้าหลายสับสน
สวัสดีครับพอจะมีเวลาว่างสักสอง
อืม อ่ะนะครับ นะครับอ้าวนะครับขอโชคเพื่อโชคดีนะ สำหรับนาทิตนะครับ อืม พยายามฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อดับมาเลยบอกดูจังหน่อย <laughs> มักตัวเลขก็เรียกสันเอาเนาะ ติดถูกภาคเคืองนะครับของนาทิตออกอีหลี อืม นะคำพาเฮากับมาแรงเนี่ยนะครับช่วงนี้ นะคำพานะครับ น่ารอจริงๆ <laughs> คิดฮอดไม่เคี้ยวนะครับ เอฟ ซี หลายคนด้วย คิดฮอดไม่เคี้ยวนะก็โอ้ย อยากสัมภาษณ์เลยพี่น้องเอ้ยนะครับไม่เคี้ยวเพิ่น เออสงสัยเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นบ่ คักใจเนาะนะครับโทรไปเพิ่นก็บ่รับให้เฮา ไปเพิ่นก็บ่อยู่นะครับก็เลยบ่ได้ไปตามให้เนาะ ใจเฮาก็อยากตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดนะครับอืม แต่ว่าตัวเพิ่นบ่ บ่สะดวกนะครับเฮาก็เลยบ่ได้ไปตามให้ อืม สู้ๆนะครับผ้าเอ้ยนะครับ <laughs> นะครับสามเก้าศูนย์นะครับ โอ้หลายคนตีเก้าศูนย์เนาะ ของน่าชอบหกศูนย์เก้าศูนย์จ้าสันนะครับ เอฟ ซี เฮานะครับ ของหน้าคำผ้าของอาจารย์สมหมายเนาะ หรือว่าอาจารย์สมหมายก็ยังมาดีคือเก่านะครับ เอาเพื่อโชคมานะครับน้ำ นางคำผ้าก็ติดต่อมารวยมาเด้อนะครับโชคติดต่อนำหน้าทิศนะครับติดต่อนำ โชคมานำอาจารย์สมหมายก็ติดต่อมาได้คือเก่าเนาะ อืม โอ้ เอฟ ซี ทางช่องก็ มีคนมาเก้าศูนย์นางคำผ้าหลายอยู่นะครับอืม สามเก้าศูนย์จ้าหน่อยนะ สามเก้าศูนย์พี่น้องตัดเด่นมาเนาะเนาะนะครับ อืม มามาพาเป็นศูนย์มาพาเป็นเก้าสันโอ้ สามศูนย์เก้านะครับโอ้พี่น้องตัดเด่นศูนย์เก้าคงจะโชคหมาน้ำหนักคำผ้าเนาะนะครับ มีหลายคนที่ได้ตีมาพาเป็นศูนย์จ้า ไม้กันหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามเลาะสอบก็คือสามสี่สามสามเนาะ ทะเบียนรถบ่มีนะครับของนางคำผ้าเนาะ สามอะไรดีสนะครับ <laughs> รอซื้อฝันจริงจัง ซื้อดอกหญ้าบ่มีทุนสนะครับ สามศูนย์ ว่าแล้วไม่เคี้ยวไปไหน <laughs> นะครับไม่เคี้ยวกันตามให้ดอกนะครับ เพิ่นว่า รับสายเขาเนาะ ไปดูแลกระยานเพิ่นรำคาญนะครับ เนี่ยคนโทรไปเพิ่นบ่รับเนาะนะครับ ไปนำเพิ่นก็บ่ อือบ่อาหาเฮาเนาะ อืม โอ้ เอฟ ซี หลายคนก็ตี นะครับตีเก้าศูนย์อยู่ ก็ถือว่า <laughs> นะครับ รถก็เป็นหาได้เด้นะครับ บางคนก็ตีรถเป็นหาเนาะแต่ว่าซาเล้งก็ตีสาม อืม ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามเราชมเนาะ เอาผู้ใดชมมาในน้ำนางกับภาคกับคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์สมัยนะครับนาทิตนะครับ อ่าแล้วก็หลายๆท่านหลายอาจารย์เนาะที่เขาให้แนวทางดีๆเข้ามาเอาเมื่อนี้เข้าถึงสามท่านก็ขอให้ช่วยขมานต่ออีกนะครับสำหรับ ลาวันพุธนะครับขอบคุณหลายติดตามเราชมครับสวัสดีครับ